สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวเช้ากัน โอ้ย คือบ่เห็นหัวบัดนี้ ค่ะ อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ชาวไร่ชาวสวน ถ้าอยากปลูก ปลูกต้นไม้ต้นหยังต้นผลผลิต มันสิได้ดีก็คือ ใส่ปุ๋ยตราม้ามังกรทองนะคะ มันว่าสิเป็นมะพร้าว กล้วย ละมุด ลำไย ฟักทอง แตงกวา ว่าอิหยังต่างๆ พืชยืนต้นหรือว่าพืชล้มลุกก็ซ่างค่ะ สิได้ผลผลิตดีก็คือใช้ปุ๋ยตราม้ามังกรทองนี่เด้อค่ะเด้อ ของลุงเส อยู่อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย แต่ว่าผู้ใดต้องการก็ติดต่อกับแม่เวียงเด้อค่ะเด้อ หรือว่าผู้ใดกินข้าวแล้ว กินตำบักหุ่ง กินอิหยัง กินยำอิหยังเผ็ดๆ แล้วก็อย่าลืมแห้วเชื่อมของรุ่งเจริญเด้อค่ะเด้อ ติดต่อแม่เวียงได้ ทั้งปุ๋ยทั้งแห้วเด้อค่ะ ทั้งปลาร้าสับค่ะ <laughs> เอาค่ะ กินข้าววันที่นี้ ปุ๋ยตราม้ามังกรทอง คุณใช้แล้ว คุณจะไม่อยากไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลยค่ะ เพราะว่ามันได้ผลผลิตดี เพราะว่าแม่เวียงนี่ไปชมสวนของเพิ่นมาแล้ว เพิ่นมีเงาะ ลิ้นจี่ มะพร้าว มังคุด ละมุด อิหยังหลายๆ อย่างเลยล่ะค่ะ แม่เวียงก็ไล่บ่หมด ทุเรียนจั่งซี้ อาทิเช่นทุเรียนนี่ โอ้โห ผลผลิตเพิ่นดีมากเลย แค่ 3 ปีก็ได้รับผลผลิตแล้วเด้อค่ะ 3 ปีเพิ่นปลูกทุเรียนมันก็ออกลูกออกดอกให้เพิ่นได้ผลผลิตแล้วค่ะ คือปุ๋ยอันนี้เร่งความเจริญเติบโต เร่งรากพืชใบทุกชนิดอะค่ะ มันเป็นสารอาหารของต้นไม้อย่างดีค่ะ ผู้ใดอยากได้แห้วเชื่อมแห้ว เป็นของฝากของต้อน เฮาสิไปเยี่ยมญาติไปหยัง หรือว่าเฮาสิเอามานั่งกินเล่น อากาศดีๆ นั่งเคี้ยวแห้วกินเล่น นั่งเบิ่งโทรทัศน์ กินแห้วเชื่อมไปเพลินๆ ค่ะ ก็ติดต่อแม่เวียงได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่เวียงกินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ผักหวาน ใส่ปลา ลงกล้วยนี่ก็มาแต่สวนลุงเสล่ะค่ะ กล้วยหอมก็หน่วยใหญ่ เพราะว่าใช้ปุ๋ยตราม้ามังกรทอง ก็ได้ผลผลิตดีค่ะ คุ้มกับที่การเฮาลงเรี่ยวลงแรงไป ลงทุนลงแรงไป มันคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าผลผลิตมันดี แม่เวียงอยากให้ทุกคนเอาไปลองใช้ค่ะ ใช้แล้วสิบอกได้คำเดียวว่า ของเขาดีจริงๆ ค่ะ อยู่สวนแม่เวียงกะมีกล้วย มีกล้วย มีอ้อย มีส้มโอ สวนของปังปอน พ่อแม่ปังปอนนะ มีอะโวคาโดสองต้น แม่เวียงก็เอาปุ๋ยนี่แหละไปใส่ เพิ่งสิเอาไปใส่ สักครึ่งเดือนก็เห็นผลค่ะว่ามันสิงาม มันสิเจริญเติบโตเร็ว เอาแม่เวียงสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ แก้เผ็ดด้วยแห้วเชื่อมรุ่งเจริญค่ะ กรอบหวานหอม แช่เย็นไว้เย็น กินเย็นๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ